สวัสดีทุกคนเนาะเปิดมาเจอกันคลิปนี้พร้อมหน้าพร้พอมตามีเสาค้ำแพงเยาวน้ำเลยที่เฮยแล้วก็น้องนัง่งแล้วก็มีหุ่นว่าโกกเอา้า <laughs> แค่ไหนเรบคนสูงนะคะตอนนี้เฮากัยอยู่ที่น้ำตกตาดพาสวมเซิงว่าบรรยากาศนะตามที่ทุกคนเห็นเวิงว่างแล้วก็ว่างเวงสงสังสยสีเลยผ้ากันว่าจับเมงจักกจันอยู่แ โอ้ห้องเราหนาะหลอดตาขนาดไปน้องนาง,งปีนต้นไม้มัหนห้องชื่อแมวเลยเนาะอืมก็ว่าอยู่แมวเดี๋ยวสิาพาย,ยาลงลุกไปเบื้องเบื้องน้ำโตกเบื้องน่ะอากาศหอนๆอนเนี้ยนี่มันตรงเลยมากเข้มนำขึ้นแจงสี่เดี๋ยวสิาพากันเรียนนำหลังแจงสิกับ แต่ว่าเขาก็ถือแนวกินมาเห็ดกินอยู่เดี๋ยวยางลงไปสำรวจก่อนว่ามันเป็นเอียงจังใดรบรรยากาศโคตรดีเลยเงียากสงบฮะไหนมีมันจะมีอ,ะะอย่างแปลกเลยต้นใม่เลยตันี้สิ ตป็นแม่ที่เขาปูแหวนไม่ก็ลงเรืออยู่อรักของเขาเมื่อกี้หมดีละโอ้ยเขาก็ทิ่มแล้วเลิกปุ๊บเลิกเลยแต่ก่อนมันก็ใช้มีขั้วขามแต่ว่าขั้วมันขาดไปแล้วเนื่องจากว่าน้ำท่วมแล้วก็หยิบเอาขั้วไปขั้วก็ขาดอืมประมาณนั้นเอะขู่ว่าเลิกก็เลยต้องรถเมื่อตัวในมอสม สัตว์ลงโหลดแล้วนผู้ผู้เทวพอดีส้ำม,มือเจองเจอไปยัางลงไปหาหมองเห็ดของกีนกอนแต่ว่าอยู่หมองนี้ก็สา้มาขี่รถลงมาผีใดเดี๋ยวเป็นสีไปขับเอาลงมามันเป็นสีคนเกลือค,คนของสบายแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปรอหาหมองกอนยัางไปวังบุงแต่ว่าอยู่ังทุง่งมันเป็นยังทุ่งยังทุ่งๆๆเขาจะเห็ดคั่วใหม่เออ ว่าจะเป็นฝากน้สาวควนันเจ้าหยาดผู้ใดหยาดฟาน้ำเจ้าสอนคงสันทายก็เรียกว่าสีแหมน้ากันมือน้ำกันเอาใหม่เมื่อกงเออจังวะใส่น้ำแขงเห็ดคือเห็ดที่งามงามเป็นลายหยเออถ้าเป็เอาฟองเห็ดกินเลยเออจักน้อยตำรวจเวนทีเลยเมื่อไรก็สิฟ้าหาเห็ดเนี่ยกินด่วนจัะ ใบ่พาเราบกเวิร์กจ็คดีเช่เฮ็ดพอมีไปจงเราพอังเออจังว่าหาีเลยจะเห็นเฮ็ดอย่างไราดมาัวน่ว่าบักอับใส่โอ้ยเราคำแพงมจักเฮ็ดไปได้ไหมว่าเปยังไงโอ้นี่ดิ นี้สมงทีด <aries> ินนออตกลงว่าเห็ดือวยภาษาลาแปเพราะว่ากระดงหัวแตกกรมดนแตกแข็งเออกระด่างไหนที่เอาไปปีกขึ้นอีขาดมีเห็ดเอาัดีจะแสบันะนไม่ไหวเพาอัน่หลังมือเดาจีหลัง เจอเห็ดดูสอคะเซลผมแเพคนไม่เงี่ยวก็เลยเจอเห็ดอันนี้เลยเขาว่าคนรวงดีเ่สระพรองดงามดีสั่งม่กล้าละขวดแบันู้นใช่ว่าู้จัดหัวเลือกเด ขึ้นุณบ่เย็นจ้ะนี่าไม่ได้เลยนเออน่าดีเทว่าเขาที่สุับรรยากาศโคตรดีเลยแต่ว่าบันนีการนี่ถือสวิงมานี่คาขนาดได้เนี่ยมาสอนกุ้ง บอกให้ข้ำแพงถือบิกินี่มากกับว่ถือเล่าบิกินี่ฮะน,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 น่าบ,บิกินี่ละออเ,เออนั่นเลย <laughs> ชิ้นฮัดเอิ้กแล้วก็ตีโปรงหลด ี่่วฮารเ็ันน่ากลัวฮึมอยาวีะเานลยคี้่ะามว่าสิขามไปเบื้องนั้นกะูโขกขามไปและกัย่างขึ้นไปเทิงจักหน่อยก็สีเหลียวเห็นน้ำตกตาด แต่ว่ามองที่ข้าอยู่นี่โบสาหมากเดี๋ยวเห็นเห็นตต้งแต้สายน้ำบรรยากาศโคตรดีเลยน้ำใสใสกินเขาแล้วต้องใน้ลงอาบจาักน้อยแหละเพราะว่ามาหอดน้ำส่วนนี้บรรยากาศมันขอนอากาศหอนปกบเอาเห็นโมปานะคะโอ้ปลาตัวไม่ใหญ่แต่สะออนนะสั้นสจนเห็นปลา,าอันนี้ด้ว่ไปเดียดแต่ว่าเขากับมาหาป่าอยู่ดิ คือเบล่งลุมกูบรรยากาศโคตรด,ดีเลยเฮ้าสามสี่คนเมาบ่มีผู้ใดหลบกล,ล,ลัวเลวเอาเฮะมาที่ดีๆเลบู้จะเอาเฮะมันจะเป็นตาไหรกินอยู่วะคำแพงอุย้ยคันตัวเอาเฮะมา

ไม่หนกอแโ้ขอบเยยังว่าเอาตุ๊กหน่อยซ้ำพ่อดีกินห็นไปซีเหรอเอาซีตุ๊กซีจริงนยืทั้งคางอันเดียผู้หนึ่ง ไม่ใช่น่่อยฮันดีผู้นึงหัวหล่นๆฮัน่โอ้เแยวกขนาดวะไมู่้าเลย ไรลูงนาำมันโมสั้นโพดบ่ไรลูงนาวพวแห้งนะคนๆแมวแมเฟ้แมวื้อนมันสั้นอยู่มองหายนอยเด็กที่มีตัวยืนอยู่นะน่

ยิ้มเข่าฟางยิ้มเั่าหวยได้ไมข่าใปบนใสตก็นเคยติ่งไ่เคกเอาเได้ปอนสีอย่างอะอย่านึอรน่ีย่างกวงอย่างกวไปังกวงไหเออไปท้างหมอยเนาะก้งางนีปแหละเลกอีกเออาหอยกัน มาขายเพื่อกินได้แ่ดี He asked me to come back I I not quite right. Every time she would cry on my shoulder I was here with along long to save her And now you're telling me That it was not enough I told you that some months ago But guess you didn't count I'm here for you, you know Even if I'm not around You can wake me up I will try my best to make you feel alright I know what you deserve. When no one showed you that, you deserve the world. And I know that love will someday come around. I know what you deserve. I i s alright. You're surrounded by people that love you. Whatever you need, we will go through. And force you to stay. d o matter if I'm okay, we can cry together if you want to. ลืมซื้อสามาหมอกันไหน่อยใส่น้อยนึงก่อนนั่นแหละยำเต็มหมอเอาบอสเลน้ำมันสิค้นมาไหนเอ็นตี้ ก <laughs> ็แต่แซ่บขนาดน่าตำาขะปุนนะน่นม่ะเนาะโคตนหยาขนาดนั้น

ที่จริงเลาวม่นก็บเป็นสายหัวระหว่างห้องกับจนไปใส่กันเลยพออยู่นี่ใช้เนี้มาเรียนมาติดต่อการตบเกียบที่ทางซึ่งอยู่ถึงกรทั่งลมส่งจมถ้ามที่นี่จน แม่จำปีงอืย่้นเรนเป็นเอ็ก่ก็ที่จว่าเขาเคยพาไปกินหมกจงเป็นนอนดู้่ใน่้า้หวยมีแค่จำปีสร้างขึ้นยมกจงที่นงามใช้ยอง And, save her. and now you tell me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve. But no one showed you that, you deserve the world, and I know that love will someday come around.